สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องเงิน ของนอร์เวย์ให้ฟังนะคะ ว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่ เงินที่คน ยุ่งวุ่นวายสับสนฆ่ากันตายอะไรอย่างเงี้ยก็หนีไม่พ้นเรื่องเงินค่ะ มาฟังนะคะว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่ อันนี้เป็นแบงค์ห้าร้อยนะคะ อันนี้แล้วก็เงินของประเทศนอร์เวย์นี่จะไม่มี รูปภาพของกษัตริย์อยู่ใน แบงค์นะคะ เขาจะเอาไอ้ที่สำคัญสำคัญของประเทศที่มีคุณค่าต่อประเทศชาติมาไว้ในในในเงินนะคะ อันนี้เป็นรูปเรือนะคะ เป็นรูปเรือชูชีพค่ะ ชื่อ อาร์ เอส Stavanger สิบสี่ ค่ะ ผู้ที่ออกแบบเรือลำนี้เป็นคนที่ popular มาก เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในการต่อเรือในประเทศนอร์เวย์ เขาชื่อคอลินอาร์เชอร์ค่ะ ต่อไปเป็นแบงค์สองร้อยนะคะ แบงค์สองร้อยนี่จะมีรูปปลาแซลมอนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ คือ ปลาแซลมอนนี่จะเป็นอุตสาหกรรมที่ส่งออกของของประเทศนอร์เวย์ค่ะ เขาก็จะให้ความสำคัญ ก็เลยเอามาไว้ในแบงค์สองร้อยค่ะ แล้วก็เป็นรูปสีน้ำเงินคือเป็นสัญลักษณ์ของน้ำทะเลค่ะ ต่อไปแบงค์ร้อยค่ะ แบงค์ร้อยก็จะเป็นรูปเรืออีกนะคะ เพราะว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่พาชาวนอร์เวย์ออกสู่นอกโลก ออกสู่ประเทศนั้นประเทศนี้นะคะ เรือลำนี้ค่ะ คือเปิดหูเปิดตาติดต่อกับชาวโลกว่างั้นเถอะค่ะ คือจะมาอยู่ในแบงค์หนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปเป็นแบงค์ห้าสิบนะคะ แบงค์ห้าสิบนี่สัญลักษณ์ของแบงค์ห้าสิบคือ เอ่อเป็น สัญลักษณ์ของอันนี้นะคะ จะคล้ายๆเป็น เป็นเจดีย์ประมาณนั้นนะคะ คนที่ขับเรือหรือคนหรือชาวทะเลจะรู้ว่าถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้นะคะ จะจะรู้ว่าตรงนี้เทียบเรือได้จอดเรือได้แล้วก็ ขอความช่วยเหลือได้ค่ะ นี่คือ สัญลักษณ์จะอยู่ในแบงค์ห้าสิบค่ะ ต่อไปคือเหรียญนะคะ อันนี้เหรียญยี่สิบค่ะ อันนี้จะมีรูปหัวกษัตริย์อยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ <laughs> มีอันนี้มีค่ะ เหรียญเป็นรูปไม่แน่ใจว่าเป็นกษัตริย์แต่ ไหนนะคะ อ๋อชื่อหอรอนค่ะ คงกษัตริย์ตั้งนานแล้วไม่ใช่ทุกวันนี้นะคะ เหรียญยี่สิบค่ะ ต่อไปเหรียญสิบค่ะ เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ เหรียญสิบ เหรียญห้าค่ะ จะเป็นรูปร่างแบบนี้เป็นเงินเจาะรูนะคะ เหมือนสมัยก่อนบ้านเราที่ฉันเกิดทันค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เหรียญห้าค่ะ ทางไหนเนี่ย ต้องทางนี้สิ หรือเปล่า อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ เจาะรูเหมือนกันค่ะ หนึ่งบาทหรือว่าหนึ่งครูน่าค่ะ ขอโทษค่ะ หนึ่งครูน่าแลกได้ประมาณห้าบาทนะคะ ตีไปมาตรฐานค่ะ ห้าบาทเศษๆค่ะ ก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้แหละค่ะ เงินของชาวนอร์เวย์ ก็เห็นกันไปแล้วนะคะ รูปร่างหน้าตาของเงินประเทศนอร์เวย์เป็นยังไงสีแบบไหนอะไรยังไงมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์มั่งและก็ได้รับความเพลิดเพลินมั่งสักนิดหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อขนมก่อนค่ะ